ข้าพเจ้าชื่อพี่น้องวิสรุตจะเป็นพยานเกี่ยวกับการอธิษฐานพระคำของพระเจ้า ในเอเฟโซบทที่ 6 ข้อที่ 17 วรรคหลังถึงข้อที่ 18 กล่าวว่า พระแสงดาบแห่งพระวิญญาณนั้น ก็คือพระวิญญาณนั้นก็คือพระคำของพระเจ้า โดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกอย่างจงอธิษฐานในวิญญาณทุกเวลา ถ้าเราต้องการตัวของพระเจ้าก็ต้องต้อนรับพระคำของพระองค์ ไม่ใช่เพียงแค่การอ่านผ่านๆเท่านั้น แต่ต้องนำพระคำที่เราได้อ่านไปมาอ่านอธิษฐานด้วย เช่นนี้ก็เป็นการต้อนรับที่ถูกต้อง เมื่อเราเปิดวิญญาณของเราออกมาต้อนรับพระคำของพระเจ้า เราก็จะได้รับการหลั่งไหลที่มาจากพระองค์ ในตอนที่ข้าพเจ้าได้รับความรอดใหม่ๆนั้น ข้าพเจ้าก็ได้มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือข้าพเจ้าเนี่ยไม่รู้จะอธิษฐานยังไง ข้าพเจ้าเนี่ยก็พยายามใช้ความคิดของตัวเอง แล้วก็พยายามใช้ถ้อยคำฝ่ายวิญญาณเนี่ยมาเติมในคำอธิษฐานเหล่านั้น พยายามที่จะอธิษฐานให้มันยาวๆ แต่ว่าเมื่อข้าพเจ้าทำแบบนั้นเนี่ยก็พบว่าคำอธิษฐานเหล่านั้นก็เหมือนกับว่างเปล่า ข้าพเจ้าไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับคำอธิษฐานเหล่านั้นเลย จากนั้นข้าพเจ้าก็ได้เรียนรู้เคล็ดลับอย่างหนึ่งในการอธิษฐาน ก็คือการใช้พระคำของพระเจ้ามาอ่านอธิษฐานนั่นเอง บางครั้งเนี่ยข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าพระคำเนี่ยมีความหมายทางฝ่ายวิญญาณอย่างไรอย่างลึกซึ้ง แต่ว่านั่นก็ถูกแล้ว คือข้าพเจ้าเนี่ยวางความคิดของตัวเองลง และใช้วิญญาณเนี่ยมาอธิษฐานต่อพระเจ้า แล้วตัวของพระเจ้าเนี่ยก็จะหลั่งไหลเข้าสู่เราอย่างอัตโนมัติ ครั้งหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้อ่านอธิษฐานพระคำข้อหนึ่งในตอนเช้า แล้วก็รู้สึกเหมือนตลอดทั้งวันนั้นก็ได้รับการหล่อเลี้ยงจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยจำพระคำข้อนั้นได้ทุกๆคำได้ทั้งประโยค แต่ว่ามีบางประโยคที่ข้าพเจ้าจำอยู่ในใจ และในทั้งวันนั้นข้าพเจ้าก็หวนนึกถึงวรรคนั้นในพระคัมภีร์ มันก็เหมือนเป็นการที่ข้าพเจ้าได้ใคร่ครวญพระคำข้อนั้นโดยไม่รู้ตัว ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อข้าพเจ้าได้นำข้อพระคัมภีร์ไปอ่านอธิษฐานกับคนอื่นๆแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้ยิ่งได้รับการเปิดเผยมากยิ่งขึ้นจากการอธิษฐานของคนอื่นด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อข้าพเจ้านำคำเหล่านั้นมาอธิษฐานต่อไป ก็ได้รู้สึกถึงวิญญาณที่พุ่งทะลุอยู่ภายในของข้าพเจ้า นั่นทำให้การอธิษฐานเช่นนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เก่าแก่ไป แต่ว่าเป็นสิ่งที่ใหม่สดอยู่เสมอ ขอบคุณพระเจ้า พระองค์เนี่ยทรงอยู่ในวิญญาณของเรา เมื่อเราใช้วิญญาณของเรานี้มาอ่านอธิษฐานพระคำของพระเจ้า เราก็จะได้ต้อนรับพระคำของพระองค์ และต้อนรับตัวของพระองค์เองด้วยอาเมน